อากาศรอบตัว ที่คุณและครอบครัวหายใจ มั่นใจแน่หรือว่าปลอดภัย เพราะฝุ่นพิษที่ร่างกายกรองไม่ได้ อาจเข้าสู่กระแสเลือดโดยไม่รู้ตัว เป็นสาเหตุเพิ่มโอกาสการเป็นมะเร็งปอด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในเพศชาย วันนี้ Saijodenki Ultra fine inverter กล้าพิสูจน์ประสิทธิภาพในการลดฝุ่นพิษขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบสารก่อมะเร็งได้ด้วยตัวคุณเอง มั่นใจ Saijodenki Ultra fine inverter